คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่ยังคนใกล้ๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอ เป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจ ของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณครับ สู้ค่ะไป ขอบคุณครับ
สู้นะจ๊ะสู้ๆทุกคนเลย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า แม่จ๋า
จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายกลับสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดีกลิ่นหึงแค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
แม่จ๋านิ้วนิ้วก้อยน่าจะใส่ไม่ได้เอานิ้วเดิมเลยขอบคุณครับอ่าผิดด้านแล้ว ผิดด้านแล้วไม่เป็นไร ขอบคุณครับอย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ เราไปฝากหมีสักตัวหน่อยแล้วกันนะจ๊ะแม่ติ๋มขอบคุณนะจ๊ะ ตัวใหญ่ซะด้วย โอ้โหตัวโตเลยสีเดียวกับพี่เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับแล้วก็
ขอบคุณน้ำใจจากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับโอ้โหมารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วตั้งแต่ห้างเปิดเลยบอกว่างั้น
โอ้โหใช่ครับจริงๆนี่มีบางคนมาตั้งแต่ห้างปิดเลยนะพ่อ
โอ้โห
ตั้งแต่เมื่อวานนะ
จะมาทำไมงงเลยเนี่ย
นะครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านทุกๆคนด้วยนะครับทั้งชั้นนี้หน้าเวทีแล้วก็ชั้นสองด้วยนะครับใครที่อยู่ไกลนะครับได้ยินเสียงนี้ไม่กล้าเข้ามากลัวว่า
ห้างปิด แวะเวียนเข้ามาได้ครับมา
กลัวว่าจะต้องจ่ายตังค์กลัวว่าจะต้องเสียตังค์
ไม่ต้องครับไม่ต้องชมฟรีไม่เสียสตางค์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
พ่อก็พูดไปไอ้ค่าเข้าไม่เสียแต่เสียน้องเพชรนี่ไง
ครับ นั่นอันนั้นเป็นน้ำใจอันนั้นเป็นน้ำใจ
ใช่ไหม เอาอย่างเงี้ย ทำไมพูดแล้วเข้าตัวเองอีกแล้ว
อ่าพูดดีพูดดีมีหลักการ
พูดอ๋อพูดดีนะครับวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับให้มา
สร้างสีสันบนเวทีนี้
เรียกว่าสร้างสีสันในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะจ๊ะ
ครับ